โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วัดอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอเคไหม เอ้า นี่มันหมอเถื่อนนี่หว่าโอ้ไม่เอาแล้วหมอเถื่อนไปดีกว่า เป็นยังไงคุณหมอ ยังไม่ใส่หูเลยจะได้ยินไหมนะ ใส่หูก่อนเนี่ย ใส่หู โอ้ไม่ใช่วัดหู คุณหมอไหวไหมเนี่ย คุณหมออาการหนักแล้วนะเนี่ยโอ้ ไอแต่คนไข้ คุณหมอ ไม่มี คุณหมอหรือคุณหมาเนี่ย โอ้ฉีดยาเลยเหรอโอ้หมอ แน่ใจป่ะเนี่ย โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บ
จะเลย
โอ
เป็
้
นภาษา
โอเคติดพลาสเตอร์ โอเคคุณหมอไงต่อ
Thank you.
ยายังไม่ thank you หรอกยาน่ะไม่ให้ยาไปกินเลยยาหน่อยยาขอยาหน่อย
ใส่เลย
โอเค thank you โอเคเอาคืนหมอ
谢谢。
อะไร โอ้ โอเค โอ้ยตอบสนองดี โอ้ย โอ้ย พอแล้วมั้งคุณหมอ เจ็บ อะไรนะ มันคืออะไรครับ
โอเค
โอ้วัดเหรอ โอเคโอเค ไงต่อ โอเคฟังสิเสียงหัวใจ โอเคไหมโอเคไหม โอ้เยี่ยมเยี่ยมโอเค วัดไข้เหรอมีไข้เปล่า
ซี่ก่อน
โอเควัดไข้ โอ้โอ้ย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  โอเคคุณหมอ
พ่อ
เป็นไง
พ่อ
ครับผมพ่อของพ่อใช่พ่อโอเคไหม โอเคหรือไม่โอเค อ่านค่านานเนาะ มันโอเควะเนี่ย เยี่ยมไหม
ที่
เยี่ยมเนาะโอเคโอเค ก็ไม่เป็นไรหรอกงั้น หมดยังอ่ะ จะฉีดยาอีกแล้ว โอ้ฉีดแต่ยาเขาคิดอะไรไม่ออกหมอ โอ้ย เพียงเอาหาย โอ้เอาอีกแล้วเหรอ โอ้เจ็บโอ้เอา หมอนี่เป็นคนตลกนะเนี่ย โอ้ย โอเค thank you หายแล้ว หายโอเคขอบคุณ Good night โอ้ตรวจก่อนกลับบ้านอีกเอา โอเค โอเคไหม โอ้ย เอา นี่มันหมอเถื่อนนี่หว่า หมอเถื่อนไปดีกว่า อีกแล้วฉีด โอ้ โอ้พอแล้วมั้งโดนไป10เนี่ยเข็มที่9แล้วเนี่ยพ่อเนี่ย โอ้ยังไม่ถึง5เข็มแล้วนะ เอาอะไรอีกอะ โอ้ทำเบาๆดิระบมหมดแล้วน่ะโอ้ เอา มันหักแล้วน่ะเอา อย่างเงี้ยเหรอ โอเค โอ้ย ตาย โอ้คุณหมอใช้แล้วใช้อีกนะพลาสเตอร์น่ะโอ้หาย โอเค bye bye โอ้ต่ออีกแล้ว พอละ bye bye เลย bye bye ไปนะ bye bye บอกแล้วคุณหมอบ้าแล้ว มาจากโรงพยาบาลไหนเนี่ย